สวัสดีครับร้านเต๋าพูนทรัพย์ไฮเทคนะครับวันนี้ผมจะมา test งานนะครับเป็นชุดงานสกิดคู่โต๊ดลูกใสให้คุณทุกท่านได้รับชมนะครับ ชุดงานสกิดงานลูกใสนะครับการรายงานของชุดงานสกิดลูกใสนะครับจะแตกต่างกับลูกขาวนิดนึงนะครับก็คือถ้าเอี่ยวขึ้นนะครับเอี่ยวขึ้น ตัวเครื่องจะรายงานจะสั่นสั้น1ครั้ง ถ้า2ขึ้นจะสั่นสั้น2ครั้งถ้า3ขึ้นจะสั่นสั้น3ครั้ง ส่วน4ขึ้นนะครับจะเป็นหน้าว่างตัดไฟเครื่องจะไม่รายงานนะครับจะเงียบถ้าหน้า5ขึ้นจะสั่น ยาว1ครั้ง6ขึ้นจะสั่นยาว2ครั้งนะครับ การรายงานของคู่โต๊ด การรายงานก็จะเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้า เราเอาเม็ดงานลง2เม็ดนะครับสมมุติว่า เม็ดหนึ่งเป็นเอี่ยวนะครับอีกเม็ดหนึ่งเป็น2นะครับก็คือการรายงานจะรายงาน2จังหวะก็คือจะรายงานเอี่ยวก็คือจะรายงานสั้น1ครั้ง เปิดต่อไป สั้น1ครั้งแล้วก็อีกเม็ดหนึ่งก็จะรายงานเป็นสั้น2ครั้งนะครับ จะเว้นวรรคไว้นิดนึงแล้วก็จะรายงานอีก1เม็ดก็คือจะรายงานตามมาแบบนี้นะครับ3เม็ดก็เหมือนกันนะครับก็จะรายงานก็จะทิ้งช่วงไว้อีก1วรรคแล้วก็จะรายงานอีก1เม็ดนะครับเป็น3เม็ด ส่วนชุดนี้นะครับเป็นคู่โต๊ดมาดูการรายงานนะครับของชุดงานตัวนี้ เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องเครื่องสั่น เอี่ยว เอี่ยวขึ้นจะสั่นสั้น1ครั้งแบบนี้2 2จะสั่นสั้น2ครั้งแบบนี้3เห็นไหมครับจะสั่นสั้น3ครั้งนะครับ4จะเป็นหน้าว่างตัดไฟ5 5จะสั่นยาว1ครั้ง6 6สั่นยาว2ครั้งแบบนี้นะครับ เม็ดที่1นะครับอีก1เม็ดเอียว ก็คือจะสั่นสั้น1ครั้งแบบนี้นะครับ2สั่นสั้น2ครั้งนะครับ3สั่นสั้น3ครั้งนะครับ4จะเป็นหน้าว่างตัดไฟอย่างที่บอกไป5 5จะสั่นยาว1ครั้งนะครับ6 6จะสั่นยาว2ครั้งนะครับอันนี้เป็นเม็ดที่2นะครับก็จะรายงานช้ากว่าเม็ดที่1นิดนึงนะครับการรายงานก็จะประมาณนี้นะครับเอาเม็ดงานลง2เม็ดก็คือจะรู้ทั้ง2เม็ดเลยนะครับก็คือจะทิ้งช่วงไว้จะรายงานเม็ดหนึ่งก่อนแล้วก็จะทิ้งช่วงไว้แล้วก็จะรายงานอีกเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดที่2ก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดงานสกิดนะครับมาดูตานะครับมาดูตา ตาสวยๆนะครับ ตาสวยๆ